สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวแอดจะพามาสรุปแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาเม็ดเดียวเนาะ17นะคะหลุดนะคะ16มานะคะ ให้เด่น1ดีนะไม่หลุด9นะคะ18หลุดนะคะสำหรับตัวเจาะสูตรที่1ของเราก็หลุด สูตรที่2เข้าเด่นนะเข้าเด่น6นะคะ ถือว่าไม่หลุดนะคะ ก็เข้าสายหลุดเนาะ สูตร2สูตร2จะหลุดยากนะคะ เพราะตัวเลขเขาเยอะนะคะ สูตร2นะคะแล้วเรามารับชมเม็ดเดียวกันนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งนะคะ ก็จะมี9มี0มี8มี7มี5แล้วก็มี1เม็ดเดียวแอดให้เด่นไปที่0 0กับ1แต่จะรูดไปที่0ก็จะมี0 1 0 2 0 3 0 5ชนกล้อง 0 6 0 7 0 8แล้วก็09ตัวเลขที่แอดชอบนะคะ ตัวที่น้องแอดชอบเนาะก็จะเป็น1001 9009 0550 0 07 70 จดไว้แค่ไว้นะจ๊ะสำหรับเม็ดเดียวนะคะแอดจะพาไปดูสูตรที่ 1 กันนะคะ สำหรับสูตรที่ 1 ตัวเลขเขาจะน้อย แต่วันนี้คำนวณเจอก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะเยอะเลยทีเดียว 8 7 9 5 6 1 ครบนะคะเนี่ย4ตัวนะ ตัวที่เจาะได้ แอดให้เด่นไปที่ 1 กับ 5 สำหรับเด่น 1 ก็จะมี 1 5 1 6 1 7 สำหรับเด่น 5 ก็จะมี 5 6 5 7 5 8 สำหรับชุดกันก็จะเป็น 97 69 81 87 81 87 86 นะคะ 86 ก็มีนะ เยอะเลยทีเดียวนะคะ 86 89 นะคะ สำหรับกันเบิ้ลสูตรที่ 1 ไม่มี อย่าลืมกลับ 19 อย่าลืมกลับ 95 อย่าลืมกลับ 67 ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมี 1661 19 ไปด้วย ติ๊กใหม่ 1661 19 ด้วยนะที่แอดชอบ 97 15 56 จดไว้ค่ะไว้นะจ๊ะสำหรับสูตรที่ 1 เดี๋ยวจะพาไปดูสูตรที่ 2 กัน สำหรับสูตรที่ 2 ก็จะมี สายวิ่งก็จะมี 9 มี 0 มี 1 มี 7 มี 8 มี 3แอดให้เด่นไปที่ 9 เด่น 1 กับ 9 ตามได้ 19 16 สำหรับเด่น 1 ก็จะมี 10 10 01 13 31 18 81สำหรับเด่น 9 ก็จะมี 9009 9229 9779 สำหรับชุดกันก็จะมี 83 72 83 72 73 89 กันเบิ้ลก็จะมี 11 00 99 อย่าลืมตัวกลับ 60 62 67 86 ตัวที่น้องแอดชอบก็จะมี 10 90 92 ชอบแต่ 9 นะ 89 จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับสูตรที่ 2 นะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งหน้าบ้านไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ